ในประเทศและต่างประเทศครับสำหรับคืนนี้นะเข้ากลุ่มกันได้เลยครับ3วัน333 บาทครับคืนนี้เนาะเป็นคืนแรกที่เราจะเริ่มครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดให้กับแฟนๆครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเดินทางมาถึงแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับกระแสน้ำไม่คอยท่าการเวลาไม่คอยใครครับเดี๋ยวดูเช็คเพลงอะไรครับต่อได้เลย สวัสดีครับโอ้โหนึกว่าใครไหนล่ะ อาจารย์บอส
7 7 1
ไม่ลา
1 2 1
คือวางสัน ผู้จอบทีนี่ เช็คไม่นี่
ได้เบิ่งบลูทูธเครื่องดับนะ
บลูทูธ มันดับเปลี่ยนทางแล้วมั้ง
2
ทาน เราเปลี่ยนไหม
1 2
ไม่น้องเอง
ครับแป๊บครับเดี๋ยวไปทำให้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องทางบันผือครับผมพี่น้องทางจังหวัดขอนแก่นครับมาเป็นกำลังใจกับให้กับทีมงานครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับตระเวนทำการแสดงครับเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่ยางชุมน้อยศรีสะเกษครับแต่ว่าน้องอุ๋งอิงไปหลายวัน ออกจากยางชุมน้อยครับก็ไปหาพี่หาน้องหา FC ครับเดี๋ยวขอเวลากับทางเจ้าหน้าที่ทางคณะกรรมการนิดนึง
ติดขอบไปที่พี่น้อง
ครับขอเวลานิดหนึ่งนะครับขอเช็คขอสาวเช็คแป๊บหนึ่งครับผม
หนูสิเว้าอิหยังล่ะ
เดี๋ยวดูไมค์ก่อน
ก็บ่ขึ้นมา
ครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณแฟนๆกับพ่อๆแม่ๆของน้องอุ๋งอิงครับวันนี้เอาผลงานมาฝากพี่ต่อน้องครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับที่ให้ความหักความแพงครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบ่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิงบ่ว่าจะเป็นบอสโจครับวันนี้เพลงใหม่ ครับหักน้องที่สองเมาครับปล่อยประมาณ3 โมงเช้าครับผม <laughs> กองไม้อยู่ข้างล่างครับกูจะเปลี่ยนทัน อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง หักน้องสองเมาครับพี่น้องก็อย่าลืมครับฝากเป็นกำลังแรงใจแรงใจครับคนละแชร์ครับผมอ้าวครับซอยกันเด้อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานให้อยู่คู่คนอีสานตลอดไปครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกไมตรีครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางขอนแก่นครับพี่น้องจากหลายๆสถานที่กับที่กำลังติดตามไลฟ์สดกันอยู่ในขณะนี้กับอีกไม่นานเกินรอกับผลงานการแสดงกับจะสั่งสรรค์ความม่วนซื่นให้กับพี่กับน้องกับแฟนๆกับได้สนุกสนานกัน ในช่วงเวลานี้ครับผู้ใดอยากทักทายอีหลาเอิญเอาได้ครับเดี๋ยวขอเวลาให้แป๊บหนึ่งซิมซ่าเปลี่ยนทาน ว่าไงครับพี่ อ๋อขอบคุณมากครับผม โอ้เอิญพี่น้องมองบางหนาเลยโอ้เถ่าก็พ่อกูคนนี้เลย ขอบคุณครับผม เล่นกันสนุกสนุกครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจครับมือนี้มาทางขอนแก่นครับฝากไว้ในเด้อครับผมฝากอีหลาน้อยครับอุ๋งอิงรัตนพรครับเป็นอีกหนึ่งศิลปินของพี่ของน้องของแฟนๆครับจากทุกๆงานเพลงจากทุกๆงานกอลำครับฝากไว้กับพี่กับน้องให้ความหักความเมตตาซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนครับ
Check check one
ผมเอา
one two check hey hey.
ฮัดอุ๋งอิงมาเสียงหวานแท้ คนละคนดิโอ้คนละคนคนละคน อ่ะใหม่มาพร้อมเลยครับผม อาจารย์ ครบแล้วเนาะ อาเต๋า อาเต๋าไปไหน มาเต๋ามา ครับผม ขออนุญาตเจ้าภาพแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตเจ้าภาพแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวขอให้ น้องเช็คไมค์ตัวนี้แป๊บหนึ่งครับอาจารย์นักดนตรีครับอาจารย์เต๋าหรืออาจารย์เต้ยก็ได้อยู่ไหมเชิญให้หน่อยครับ พี่หมอนเสร็จจากเวทีนี้พรุ่งนี้เราไปไหน
โคราชค่ะ
โคราชเหรอ โอ้ไปพิมายเดินทางต่อที่พิมายอู้ยามเดียวก่อนจะได้เมื่อบ้าน
นี่ แม่นบ่น้อคือฮอดผู้ใดอยู่บ้านอยู่บ่จ๊ะพ่อ
อะไร
แม่นบ่
ละ มันหลายบ้าน
แน่
บุลาทางกาฬสินธุ์บุลาครับผม เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์ไหนครับที่อยู่ในกลองให้ อาจารย์เต๋าอยู่ไหมอาจารย์เต้ยอยู่ไหม อ๋อ ตามให้หน่อยครับเรียกให้หน่อยเดี๋ยวให้น้องอุ้งอิงเช็คแล้วก็ทางกรรมการจะขึ้นเปิดงานครับให้อุ้งอิงเช็คไมค์ก่อน ครับ
อาจารย์สันเอาเล่นแต่คีย์บอร์ดใส่อาจารย์ เดี๋ยวเช็คให้ออกกรรมการรออยู่ข้างล่างแล้ว เอาเป็นหนึ่งวันหนึ่งเพลงหรือเพลงอะไรก็ได้
เข้าไปหนึ่งวันหนึ่งเพลงเลย
ฮะ
อ๋อ เรียง อาจารย์นักดนตรีว่าท่านมีเวลากินเขาได้เห็นอกเห็นใจเพิ่นอยู่ครับผม เต้ยเต้ย เต้ยมาให้หน่อยเต้ยมา
บ่เป็นหยังก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ เต้ยอยู่ไหมลูก อย่าลืมเด้อครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับตอนนี้ท่านกำลังชมไลฟ์สดกลุ่มเปิดครับให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมกันอยู่ครับตอนนี้ก็สามารถเข้ากลุ่มปิดได้เลยครับกติกาเดิมครับกติกาเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนทุกครั้งที่เราทำการไลฟ์สดครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังเป็นกติกาเดิมครับ3 วัน 3 133 บาทครับเข้ากลุ่มปิดกันได้เลย
อ่ะพระทินขออุ้งอิงเช็คหนึ่งเพลงนะกรรมการขึ้นมาเดี๋ยวพี่ปอนดูสคริปต์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวลงไปข้างล่างคุยกันส่วนเครื่องดื่มสมหมดหรือยังพี่ไม้เมื่อกี้เห็นบอกว่ายังไม่หมดใช่ไหม
ยังไม่หมดอ่ะ
ใครที่เข้ามาทีหลังนะครับเครื่องดื่มสมโอที เครื่องดื่มชูกำลังนะครับที่มีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
นั่น
นะครับแจกอยู่นะครับยังแจกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับเดินไปรับที่บูธงานของเราอ่ะวันนี้หนูเพลงอะไรลูก
ยังแจกอยู่ แจกนี่แจกฟรีใช่ไหม ใช่ไหมพี่ยุทธ
แจกฟรี
แจกฟรีไอ้บางคนบอกว่าแจกนี่คือ10 บาทหรือเปล่าวะ
ไม่10 บาทที่มันที่
แจกฟรีนะครับแจกฟรีถ้ายังเหลืออยู่
10 บาทกับเขากระเป๋าไฟแต่ละ
ครับผมโอ
แจกฟ้รีนะจ๊ะส่วนสบู่สมุนไพรอิงอ่อนหมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วครับผม
อ่ะหนูร้องเพลงอะไรลูก
ทางฝันบ่ฮอดครึ่งก็ได้
ทางฝันบ่หอดเคิง
นะขอจานดินครับ
เพลงเพื่อนนั่นละเพลงหมู่ว่านนี่แหละ อ่ะพี่มอสเช็คใหม่ให้อุ๋งอิงด้วยนะครับไป
ลูกสาวชาวนา ห่างบ้านมาไกลแดนนา ดอน ถิ่นคนปันบอนจากหม่องนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยเว้า ใส่ ลบคำเหม็นด้วยแรงหัวใจมายืนจับมันส่งเสียงวอนวอน สาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง ให้หานให้สู้อย่าลงความหวังสิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คือฮอดหน้าพ่อแม่ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดฮอดคำเว้าและมีแห่งใจสิอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ยาน ยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน หวังมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยัง เห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหาน แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันว่าทันฮอดครึ่ง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีเห็นใจ ผู้เบิ่ง ลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอ ดเคิงเด้อเส้นทางฝัน ขอบคุณค่ะ คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปก็เป็นทั่วถิ่น ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน บางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้าย้าย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหานแค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันว่าทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้าก็ย้อนมีแห่งใจผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงว่าทันฮอดเคิงเด้อเส้นทางฝัน ให้รักอุ้มชูนานนานๆลูกอีสาน อย่าลืมหมอลำ
ฝากเด้อฝากลูกฝากหลานฝากพี่ฝากน้องคนอีสาน อย่าลืมหมอลำเพิ่นว่านะครับกับเพลงความฝันบ่ทันเทิงเพลงเพิ่นเองนั่นล่ะนะครับของครูตั้มเป็นผู้แต่งให้ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเมื่อนี้บุญยังพี่น้อง วันนี้เป็นบุญมหาชาติบุญพระเวทพี่น้องชาวบ้านผือขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อมาให้นะครับกำลังใจหลายๆพี่น้องเขาที่อยู่ภายรอบๆรีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายใน อ่ะอีกจักหน่อยเด้อลูกสาวจังเสียออกมาเพราะว่าตอนนี้ท่านกำนันพร้อมคณะกรรมการรอนานแล้วนะครับพวกมวลความสื่อก็สิเกิดขึ้นบนเวทีบางนี้พร้อมกับการไลฟ์สดวันนี้ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเป็นการเปิดตัวศิลปินครับพี่ขมอดมือนี้มือแรกครับพี่น้องครับเข้าสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงยินดีต้อนรับสู่ชายคาแห่งนี้นะครับอีกมือหนึ่ง ไล่ยุวันที่2 3 4นะครับฝากไว้กับพี่น้องว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบนเวทีแห่งนี้ตอนนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับไปยังพิธีกรพิธีการบนเวทีนะครับเพื่อกล่าวเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นสู่บนเวทีนะครับตามกติกาหมู่บ้านให้พี่น้องได้รับทราบเจ้านี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
หลานหนามันจังไรด้วยล่ะ ผมแต่งแล้วเนาะได้มาได้ เงินหลายแล้วมานั่งเฮา อันนี้ก็